โรงเรียนเมืองน้อยวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาร้อยเอ็ด ตั้งอยู่เลขที่ 45 หมู่ที่ 8 ตำบลเมืองน้อย อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2567 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 124 คน มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 15 คน โดยการนำของท่านผู้อำนวยการอภิวัฒน์ภูระวงศ์ โรงเรียนเมืองน้อยวิทยาคม ได้ดำเนินการตามภารกิจหลัก 4 ด้านดังนี้ ด้านการบริหารงานวิชาการ การจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ได้มีการปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา พร้อมนำไปใช้ในปีการศึกษา 2567 ได้จัดทำโครงสร้างเวลาเรียน เป็นไปตามที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาร้อยเอ็ด โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้กำหนดไว้ ได้จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารหลักสูตร และงานวิชาการของโรงเรียนให้เป็นปัจจุบัน การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของนักเรียน ได้จัดทำระเบียบว่าด้วยการวัดและประเมินผลการเรียนของสถานศึกษา ปีการศึกษา 2567 ได้จัดทำเอกสารการวัดและประเมินผลในระดับชั้นเรียน ปีการศึกษา 2567 อย่างครบถ้วน และเป็นปัจจุบันทุกระดับชั้นเรียน ได้นำผลการวัดและประเมินผลระดับต่างๆ ในปีการศึกษา 2566 มาวิเคราะห์ และนำผลไปใช้ในการพัฒนา การจัดการเรียนรู้และการใช้แหล่งเรียนรู้ ครูทุกคนมีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 อย่างน้อย 1 กลุ่มสาระการเรียนรู้ต่อครู 1 คน ได้จัดสภาพแวดล้อมในชั้นเรียน ได้สะอาดเรียบร้อย ปลอดภัย และเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ของนักเรียน การจัดทำแผนงาน โครงการ การนิเทศภายใน ได้จัดทำแผนงาน โครงการ กิจกรรม นิเทศภายใน ได้แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานที่ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้อง และได้มีการกำหนดการนิเทศภายในที่ครอบคลุมและต่อเนื่อง การจัดทำแผนงาน โครงการ กิจกรรม ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับผลการวิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนที่ผ่านมา รวมทั้งได้จัดทำรายงานการประเมินตนเอง SAR ปีการศึกษา 2566 และบันทึกผลในระบบ ESA ด้านการบริหารงานงบประมาณ มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่เป็นปัจจุบัน แผนระยะ 5 ปี การจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 2567 มีรูปเล่มแผนปฏิบัติการประจำปีที่เสร็จสมบูรณ์ มีความสอดคล้องกับภารกิจของสถานศึกษา นโยบายและจุดเน้นของหน่วยงานต้นสังกัด รวมทั้งผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนเมืองน้อยวิทยาคม ได้จัดทำรายงานผลการดำเนินงานโครงการ กิจกรรมตามแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 2567 ได้จัดทำรายงานเงินคงเหลือประจำวัน ส่งรายงานต้นสังกัดเป็นประจำทุกเดือน การดำเนินการตามโครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาปีการศึกษา 2567 ค่าหนังสือเรียน จัดซื้อหนังสือเรียนและแบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐาน และจัดสรรให้กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ครบทุกคน การจัดซื้อหนังสือเรียนและแบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐาน และจัดสรรให้กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายครบทุกคน จ่ายค่าเงินเครื่องแบบนักเรียนให้กับนักเรียน หรือผู้ปกครองนักเรียนทุกคน รวมทั้งได้จ่ายค่าอุปกรณ์การเรียนให้กับนักเรียน และผู้ปกครองนักเรียนทุกคน ด้านการบริหารงานบุคคล จัดทำแผนอัตรากำลังความต้องการวิชาเอกของสถานศึกษา มีข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับงานบริหารงานบุคคลที่เป็นปัจจุบัน เช่น ข้อมูลการอบรม พัฒนาการลา การไปราชการ ผลงานดีเด่น รางวัลที่ได้รับ และรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์เป็นต้น ได้มอบหมายภาระงานให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้เหมาะสมกับความรู้ความสามารถ มีแผนงาน โครงการ กิจกรรมส่งเสริม และพัฒนาศักยภาพ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้มีการส่งเสริม ยกย่องเชิดชูเกียรติ และสร้างขวัญกำลังใจให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ข้าราชการครูทุกคนจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ตามแบบที่กคศ.กำหนด ผู้บริหารสถานศึกษาใช้รูปแบบโมเดลในการบริหารจัดการสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ รูปแบบที่ใช้ได้แก่ MNKT Model ด้านการบริหารงานทั่วไป ด้านอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม ห้องเรียนทุกห้องมีความเรียบร้อย สะอาด ปลอดภัย และเอื้อต่อการเรียนการสอน ห้องปฏิบัติการ ห้องสมุด และห้องพิเศษ มีความเรียบร้อย สะอาด ปลอดภัย และพร้อมใช้งาน ได้มีการจัดบริเวณบริบทโรงเรียน เช่น สนามกีฬา โรงอาหาร โรงรถ อาคารเรียน ให้มีความปลอดภัย มีการดูแลรักษา ตรวจสภาพระบบไฟฟ้าให้พร้อมใช้และมีความปลอดภัย รวมทั้ง ดูแลรักษาระบบน้ำประปา น้ำใช้ให้มีความสะอาดและพอเพียงต่อการอุปโภค จัดระบบน้ำดื่มที่สะอาดและเพียงพอต่อการบริโภค รวมทั้งดูแลรักษาความสะอาดห้องน้ำ ห้องส้วม และระบบน้ำที่มีความเหมาะสม ด้านความปลอดภัย มีมาตรการรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษา เช่น ความปลอดภัยไซเบอร์ การป้องกันภัยพิบัติจากธรรมชาติ ด้านความปลอดภัยในการเดินทางของนักเรียน เป็นต้น มีการเฝ้าระวังและมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19 มีแผนงาน โครงการ กิจกรรม และมีการกำหนดการเยี่ยมบ้านนักเรียนของภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ด้านการบริหารจัดการ มีการจัดประชุมผู้ปกครองนักเรียนในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 เพื่อสร้างความร่วมมือในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อสร้างความเห็นชอบการดำเนินงานต่างๆ ของสถานศึกษาในปีการศึกษา 2567 จัดหาระบบอินเทอร์เน็ตให้พร้อมใช้งานและเพียงพอ รวมทั้งได้มีการประชาสัมพันธ์ แจ้งข้อมูลข่าวสาร การดำเนินงานของโรงเรียนหลากหลายช่องทาง จากความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานส่งผลให้เกิดความภาคภูมิใจนำมาซึ่งความสำเร็จของโรงเรียนเมืองน้อยวิทยาคมดังต่อไปนี้ โรงเรียนเมืองน้อยวิทยาคม ผ่านเกณฑ์การประเมินสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง ปีการศึกษา 2566 ผู้บริหาร นายอภิวัฒน์ภูระวงศ์และครูผู้รับผิดชอบ นางจารุณีทัศนภักดิ์โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาร้อยเอ็ด ได้รับเกียรติบัตรคะแนนเฉลี่ย วิชาภาษาอังกฤษ สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากการทดสอบทางการศึกษา ระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ตประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 2 ปีต่อเนื่อง โดยครูผู้สอนวิชาภาษาอังกฤษคือ นางนันทิดานินศักดิ์ และนักเรียนที่ทำคะแนนเฉลี่ยสูงสุดคือ นายพงศกรดีสมบัติ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ได้เข้าร่วม และผ่านเข้ารอบสุดท้ายได้ลำดับที่ 18 จากทั้งหมด 49 ทีม การแข่งขันหุ่นยนต์ สสท ชิงแชมป์ประเทศไทย รอบชิงชนะเลิศ ประจำปี 2567 ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพ พระรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประเภท การแข่งขันหุ่นยนต์ สสท สพท ยุวชน เกมการแข่งขันโรโบเรสคิว จัดโดยสถาบันส่งเสริมเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่น ครูที่ปรึกษาทีม นางสาวกนกวรรณกองพา และนักเรียนที่เข้าร่วมแข่งขันในครั้งนี้คือ นายธนวิทย์อินอำไพและนายวีรดลเพียรศิลป์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5